ค่ะแม่แหม่มพามาดู ตอนนี้เราเก็บของจะหมดแล้วเลยนิดเดียวเองนะคะเหลือแค่นี้นะคะ ข้างหลังก็หมดแล้วเก็บของไปหมดแล้ว อันนี้ FC มาเหมาลูกชิ้นอีกแล้ว
อุดหนุนอุดหนุน
ใจดีมากเหมาลูกชิ้น
นี่อย่างเนี้ยนี่จ้ะ
มีเนื้อมีหม
อันนี้เนื้อจ้ะอันนี้หูมูจ้ะ
อันนี้ไก่ อันนี้ก็เนื้ออีก เหมาลูกชิ้นเหมาข้าวจี่ FC เมืองสกลใจดีมากเลยมาเล่นน้ำมาลุ่นซอยวะสิเบิร์ดบอเมื่อเนี่ย
ใกล้หมดแล้ว
ไปจะหมดแล้วจะหมดแล้วลูกชิ้นเขากัน
ใกล้หมดแล้วจ้า
ลูกชิ้นเนื้อจำนี้ของเขาเนื้อจำนี้
ไฟหมดเลยมาแม่
ย่างย่างมาข้างเลย
เออนี่ดีไฟเพียบ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเทียบ
นี่สิเข้าอันอบเอา
อบเอาพอจะเมื่ออบเอานะไข่เหลือเท่านี้นะคะ มาเดินเล่เดินเล่เล่แล้วมาเนี่ย สุดท้ายคืนกำไรให้ลูกค้า
แล้วเอาเก็บไปแล้ว40
คุณพี่ปาใจดีมากเลยเหมาทั้งข้าวจี่เหมาทั้งลูกชิ้นให้
เหมาหมดทุกอย่าง
<laughs> มานั่งรุ่นนำว่าสิขายเบิร์ดบ่ หมดแล้วพี่เนาะสิหมดแล้วเนาะ
ได้หมดแล้วจ้า
หมดแล้วข้างหลังก็หมดแล้วนะคะไข่ดิบแล้วเหลือแค่นั้นนี่เองไม่เป็นไร
ขายดีมาก
นี่ก็เตรียมขึ้นของแล้ว กำลังขึ้นของกันเก็บของขึ้นของกันนะคะ เตรียมพร้อมกลับบ้าน
ไอ้อ้วนซอย กินยาก เออซอยอยู่กิน
ได้ทุนจ้าวันนี้ได้ทุนจ้า
กำไรไม่ต้องพูดหรือยังไง
กำไร ไปเอาอยู่บ้าน <laughs> กำไรไปเอาอยู่ตลาดโต้รุ่งเราอันนี้ได้ทุนคืน สำนีก็ดีใจละค่ะ
กำไรไปเอาอยู่บ้าน
การ ค้าการขายกันนี่เนาะมีได้มีไม่ได้บ้างขาดทุนบ้าง
มีได้บ้างไม่ได้บ้าง
มันเป็นหยังเป็นหยัง กำลังใจเยอะอยู่
ทุกอย่างต้องลงทุน
แม่นะพี่เนาะ
แม่
กำไรกำลังใจทุกมื้อเลยคุณพี่บามาให้กำลังใจทุกมื้อ ก็เลยบ่ได้ท้อบ่ได้หยังสบายสบาย <laughs> ขายแบบสบายสบายไปเลย
สบายสบายไปเลย
น้ำเราก็
ใกล้หมดแล้วจ้า
น้ำเราก็เหลือแค่นี้นะเนี่ย
มา
เหลือเมื่อกี้ขวด
ขายดีขายดี
น้ำแดงหรือไปยังไว้มันไม่กิน
เออขายดีขายดี
น้ำเราเหลือจะ5 ขวดเองไม่เป็นไรน้ำแดงนี้เหลือก็เก็บ ไปกิน
ไม่ได้ช่วยเก็บเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ๊ายบาย เจอกันไปเที่ยวเลยนะพี่
จ้าเดี๋ยวจะเอาน้องสาวไปเที่ยวนำ
ไปแวะ
ให้น้องสาวมาจากกรุงเทพก่อน
จ้าจ้าไปแวะจ้า
จะพาไปที่ร้านเลย
มันจากสกลไปท่ามันบ่ได้ไกลขี่รถ
ไม่ได้ไกลเนี่ยไปกับลูกสาวก็ได้
แป๊บเดียวก็ถึง
เพราะมันสนิทแล้วมันก็คิดถึง
แม่ไปหา
<laughs> เดี๋ยวเวลาเพนไลฟ์สดอยู่พูดเดี๋ยวสิลงคอมเมนต์
จ้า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 
บ๊ายบาย
มันบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
บ๊ายบายจ้า
มาจะโชคดีโชคดี ขอบคุณเอฟ
ไม่ได้ซอยเก็บเลย
จ้าจ้าอาจารย์ จ้าลูก FC กลับแล้วนะคะ เราก็ทยอยเก็บของกัน ขอบคุณ FC ผู้ใจดีนะคะ มาเหมาให้ มาลุ้นช่วยด้วยว่าจะหมดไหมเหลือแค่นี้เอง มันใหม่ก็มาเก็บของกับพ่อด้วย ลงมาหาแม่ด้วย กำลังเก็บของกันนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บของกัน พ่อกำลังขึ้นของอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้แม่แหม่มนะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า แม่ขอเก็บของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ